เรียนคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวนิรภาวงศ์คมูล วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย ขอนำเสนอผลการวิจัยในชั้นเรียน ในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้สื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ รายวิชาโปรแกรมกราฟิก เรื่องเทคนิคการสร้างตัวอักษรสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สายค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เนื่องจากสื่อสังคมออนไลน์ มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเรามาก ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Instagram Twitter ซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ แสดงความคิดเห็นได้ กลับไปดูซ้ำได้ ทบทวนได้ เข้าใจได้ง่ายขึ้น และฝึกทักษะปฏิบัติจนเกิดความชำนาญ ซึ่งการเรียนรู้ในชั้นเรียนรายวิชาโปรแกรมกราฟิก โปรแกรมที่ใช้คือโปรแกรม Adobe Photoshop ฟังก์ชันหรือคำสั่งเป็นคำสั่งภาษาอังกฤษ ผู้เรียนส่วนใหญ่มีความรู้ภาษาอังกฤษค่อนข้างต่ำ ทำให้ไม่รู้คำสั่งการทำงาน ทำงานช้า ผลงานที่ทำออกมาไม่ถูกต้อง ขาดประสบการณ์ ขาดความเอาใจใส่ในงาน และเวลาในการเรียนในชั้นเรียนมีเวลาที่จำกัด ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้สื่อกระบวนการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ รายวิชาโปรแกรมกราฟิกเรื่อง เทคนิคการสร้างตัวอักษรสำหรับนักเรียนระดับชั้น ปวช 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สายค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์หลังการเรียนของนักเรียนเทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 2. เพื่อหาค่าดัชนีประสิทธิผลของการเรียนรู้ และ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกระบวนการเรียนรู้ด้วยสื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้น ปวช 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น ได้แก่ สื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ รายวิชาโปรแกรมกราฟิก เรื่อง เทคนิคการสร้างตัวอักษร ตัวแปรตาม ได้แก่ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียน 2. ค่าดัชนีประสิทธิผลของการเรียนรู้ และ 3. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกระบวนการเรียนรู้ ด้วยสื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้น ปวช 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย วิธีการดำเนินการวิจัย ประชากรที่ศึกษา ได้แก่นักเรียนระดับชั้น ปวช 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 38 คน กลุ่มตัวอย่าง ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างจากประชากรได้แก่ นักเรียนระดับชั้น ปวช 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่ลงทะเบียนเรียนวิชาการใช้โปรแกรมกราฟิก ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 25 คน ซึ่งได้มาจากโดยการเลือกตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง การพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ประกอบไปด้วย 1. สื่อการเรียนรู้ 2. แบบทดสอบวัดผล และ 3. แบบสอบถามความพึงพอใจ ซึ่งผู้วิจัยได้ศึกษาหลักการจากหนังสือ เอกสาร อินเทอร์เน็ต และผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และนำมากำหนดประเด็นและขอบเขตให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และดำเนินการสร้างสื่อแบบทดสอบ และแบบสอบถามความพึงพอใจแบบร่าง ให้ผู้เชี่ยวชาญ 2 ท่าน พิจารณา เมื่อผ่านแล้วนำมาวิเคราะห์ค่าดัชนีความสอดคล้อง นำสื่อการเรียนรู้ไปใช้กับกลุ่มตัวอย่าง เสร็จแล้วนำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 25 คน หลังจากนั้นแจกแบบสอบถามความพึงพอใจ การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ชี้แจงวัตถุประสงค์ และรายละเอียดวิธีการเรียนรู้จากสื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ 2. ดำเนินการสอนโดยการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้สื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ 3. ทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังจากใช้สื่อ 4. ประเมินความพึงพอใจที่มีต่อสื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และนำมาวิเคราะห์สถิติทางคอมพิวเตอร์ โดยหาค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และ t-test for one sample ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ประกอบไปด้วยตารางที่ 1 ผลการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเทียบกับเกณฑ์ ก่อนเรียนและหลังเรียน ตามนี้เลยค่ะ ตารางที่ 2 ผลการวิเคราะห์ค่าดัชนีประสิทธิผลของการเรียนรู้ของนักเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียน และตารางที่ 3 ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียน ตามตารางค่ะ สรุปผลการวิจัย ผลการวิเคราะห์ ผลสัมฤทธิ์หลังเรียนเทียบกับเกณฑ์ร้อยละ 80 จากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 25 คน ผลการทำคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้การทดสอบค่าสถิติ t-test for one sample พบว่าค่าเฉลี่ยก่อนเรียนของนักเรียนมีค่าเท่ากับ 15.04 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 1.14 และค่าเฉลี่ยหลังเรียนเทียบกับ 25.00 ส่วนเบี่ยงมาตรฐาน 1.19 โดยคะแนนผลสัมฤทธิ์หลังเรียนคิดเป็นร้อยละ 83.33 สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือร้อยละ 80 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.05 แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เรื่องเทคนิคการสร้างตัวอักษร ที่ผู้วิจัยใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครั้งนี้ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้นตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ 2. ผลการหาค่าดัชนีประสิทธิผลการเรียนรู้ของนักเรียนพบว่าผลการเรียนรู้ของนักเรียนมีค่าดัชนีประสิทธิผลเท่ากับ 0.6658 แสดงว่านักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 4.58 และ 3. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกระบวนการเรียนรู้ด้วยสื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โดยใช้แบบทดสอบความพึงพอใจ แบบมาตราส่วนประมาณค่า 5 ระดับ ตามแบบลิเคิร์ตจากผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนต่อกระบวนการเรียนรู้ ด้วยสื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ รายข้อพบว่า นักเรียนมีความพึงพอใจในเรื่องที่ได้ฝึกทักษะในการคิดวิเคราะห์ หาแนวทางในการค้นหาคำตอบในการแก้ปัญหา มีระดับความพอใจมากที่สุดที่ค่าเฉลี่ย เท่ากับ 4.52 ระดับรองลงมาคือ สื่อการเรียนรู้มีความสอดคล้องกับเนื้อหา และมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันที่ค่าเฉลี่ย 4.40 ระดับน้อยที่สุดคือกระตุ้นความสนใจของนักเรียนมากขึ้นที่ค่าเฉลี่ย 3.88 และเมื่อสรุปผลกระบวนการประเมินผลการเรียนรู้ในภาพรวม นักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ที่ระดับมากที่ค่าเฉลี่ย 4.14 ค่ะ ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ 1. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอาจจะมีการยืดหยุ่นเวลาในขั้นตอนการจัดกิจกรรมโดยเฉพาะขั้นตอนการฝึกทักษะในการปฏิบัติไม่ควรเร่งรัดเวลามากเกินไป 2. ในการจัดกิจกรรมควรมีการตรวจสอบระบบอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย เพราะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ และ 3. ควรนำการเรียนการสอนด้วยสื่อสังคมออนไลน์ไปประยุกต์ใช้ในรายวิชาอื่น และเวลาการนำเสนอควรไม่ยาวเกินไปทำให้ผู้เรียนได้เข้าใจง่าย ในการวิจัยชั้นเรียนการพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ในการใช้สื่อการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้รายวิชาโปรแกรมกราฟิก เรื่องเทคนิคการสร้างตัวอักษรสำหรับนักเรียนระดับชั้นปวช 2 ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ